เหยื่อ เผื่อเขาสนใจสวัสดีครับพี่เอสวัสดีครับคุณโอปิกครับพี่เล่นด้วยได้ไหมได้ครับผมกด add ชื่อเข้ามาได้เลยเอ้าไอ้น้องก็วินอีกอะเฮ้ยเมื่อกี้ผมไปฝึกปืนมาละ เอาว่ะ เมื่อกี้ไปฝึกปืนมาเฮ้ย เฮ้ย เอาอ๋อมันแพรรี่ใช่ไหม เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ย อุ้ยไม่โดนถอยก่อน เฮ้ย เฮ้ย เอาว่ะเอาเรื่องเอาเรื่องเปลี่ยนแมปแล้วใช้ดาบแทน ตอนนี้ มาลองเทสเฉยๆครับอุ้ย กระโดดว่ะ เอา แตกกระจาย รัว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  กระโดดฟันพร้อมกันด้วยนะ เอาเรื่องอยู่พี่ครับแอดไปแล้วได้ครับผมเดี๋ยวไปกดรับแอดให้นะรอแป๊บ เดี๋ยวจัดการน้องกวินก่อนน้องกวินมันเหิมเกิม นี่ไงโดดฟันเหมือนกัน อันตีไปเลยแล้วกันเอาว่ะเฮ้ยตบรับ โอ้ตงเป้งป่งโอ้ยป่งเป้งป่งถอยก่อน อุ้ยยังจะโดนอีก เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นเฮ้ย เฮ้ย กระโดดโอ้ยโอ้โหทีเดียวขีดเลยเอาว่ะเฮ้ยมีลุ้นมีลุ้นต้องชนะให้ได้ อย่า เอาเรื่องเฮ้ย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 แดดเข้าไปแล้วก็ฟวบฟวบทีเผลอ เฮ้ยถอยก่อน โอ้ยโหไอ้เกาะแตก เฮ้ยแดดเข้าไปทีเผลอ เฮ้ย อุ้ยโหมันกระโดดฟันแล้วมันแรงว่ะเฮ้ยอุ้ยอุ้ยมันกระโดดฟันแล้วมันแรง อุ้ย เราไม่ได้กาดเลยนี่หว่าไอ้แก เตื้อไปเลยเรียบร้อยในที่สุดก็ชนะน้องกวินได้หนึ่งครั้ง สวัสดีครับวันนี้เป็นไงบ้างสวัสดีครับคุณข้าวโอ๊ตครับวันนี้ก็สบายดีครับผมเปิดด้วยเกมฟันดาบ ชนะน้องกวินแล้วรอบหนึ่งเดี๋ยวออกไปรับ add เพื่อนก่อน เอ๊ะเมื่อกี้มันขึ้น add ตรงนี้มันกดรับตรงนี้ไม่ได้เหรอ ใช่ไหม เดี๋ยวออกไปรับ add กัน อ่ะ ชนะน้องกวินได้ครั้งหนึ่งแล้วว่ะ ครั้งหนึ่งก็ถือว่าเอาเรื่องว่ะ พี่เล่นเก่งนะนี่เฮ้ยขอบคุณที่ชมครับขอบคุณครับผม มาเดี๋ยวเล่นอีกสัก 2-3 เกมใครอยากจะเล่นด้วยแวะเข้ามาครับ ต่อเนื่องต่อเนื่องเฮ้ยเอาเรื่องว่ะชนะแล้วว่ะ เอ้ยเดี๋ยวไปหาเหยื่อก่อนหาเหยื่อ มาครับมาครับ เฮ้ยอันนี้มันโหดเกินอ่ะเอาไม่เป็นไรโหดเกินเราก็ต้องบวกเพื่อเก็บเป็นประสบการณ์และการเรียนรู้ของเรา พี่ทวน บักทวน เฮ้ยเชิงก่อนเชิงก่อนอุ๊ย อุ้ย โอ้โหมันทวนมันยาวว่ะ โอ้โหทวนมันโคตรยาวเลยอ่ะโอ้ยไม่ไหวว่ะถอยก่อนถอยก่อนตั้งหลักก่อนโอ้โหทวนยาวจริงโอ้โหดูดิ โอ้ยดูดิทำไมเราฟันมัน2ทีแล้วเราก็ลุกไอ้นี่โดนแพรรี่เฮ้ย อุ้ย เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ อุ้ย กระโดดฟัน เฮ้ย อุ้ยโหทีเดียวหงายเงิบ เอาเรื่องโอ้ยเจ็บเจ็บเฮ้ย อุ้ย โอ้โหแลกดาบกันผมยังแค่แพรรี่ไม่เป็นอ่ะประเด็นเลย โอ้เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก่อนเดี๋ยวเข้าไปเล่นด้วยได้ครับผมมาผมยังกดแพรรี่ไม่เป็นอ่ะประเด็นมันกดยังไงก็ไม่รู้ อุ้ย อุ้ยโดนอีกแล้ว อุ้ยโดด โอ้โห กดแพรรี่ยังไงวะ กด F เหรอกด F F โอ้ยโดนแล้วเนี่ย ผมกดแพรรี่ไม่เป็นอ่ะประเด็นเลยมันต้องกดจังหวะไหนวะ หรือมันต้องกดค้างหรือมันต้องกดยังไงกันแน่ไม่เข้าใจ <laughs> ไอ้นี่ก็สะสมไอ้นี่ <laughs> สะสมเด็กน้อยอีกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มามิสเตอร์โน มิสเตอร์โนครับ น้องโน เฮ้ยน้องโนมีของว่ะเฮ้ยเราประมาทไม่ได้ว่ะ9 win ว่ะเฮ้ยเราเชิงก่อนเชิงก่อน เฮ้ย สายโดดเหรอโดดเหรอโดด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 เหรอโดดโดนไปหนึ่งซึกเข้าไป อุ้ย อุ้ยโหมันรัวจัดอ่ะ เข้าไปอุ้ย เอามา รัวรัวรัวเจอรัวเหมือนกันนี่แน่เสื้อไป อุ้ย โอ้ยโหแตกเลยเฮ้ย ต่อเนื่องไปอย่างรัว เอาว่ะเอาว่ะน้องโนว่ะ น้องโน นี่ไงน้องโน เฮ้ยเรามีอันติแล้วเต็มตัวเฮ้ย เฮ้ยเสื้อไปหนึ่งที อันตีไปเลยเรียบร้อยจ้าฟึบฟึบเสื้อ ต่อเนื่อง กระโดดฟันก็เป็นเหมือนกัน อุ้ยอุ้ย เสื้อไปเลยเอาว่ะเริ่มมัวมัวมัวเริ่มได้แล้ว โอ้ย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 ถอยก่อนเฮ้ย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  กระโดดฟันพร้อมกันเฮ้ยเฮ้ย กระบี่กระบองเรียบร้อยน้องโนเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ2-0ว่ะ เอาว่ะเฮ้ยเราดูทรงแล้วเราเริ่มมีแววว่ะ เฮ้ยน้องโนโมโหว่ะน้องโนแก้มือว่ะ เห็นน้องโนแก้มือไว้เฮ้ย มาแก้มือเหรอ มาเฮ้ยเพลงก็มันซะเหลือเกิน เฮ้ยน้องโนเขาไม่ประมาทแล้วว่ะเฮ้ยแกมันไม่ไงกระโดดฟันอุ้ยไม่โดน โอ้เก่งโอ้ยมาถึงก็โดนก่อนเลย เลิกไม่ดีละเลิกไม่ดีละ เฮ้ย กระโดดฟันพร้อมกัน เอางามไส้แล้วโอ้ย เฮ้ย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  อุ้ยโหน้องโนเขาเอาจริงแล้วว่ะเฮ้ยซวยแล้วน้องโนเอาจริงแล้วเฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนเฮ้ย โอ้ย เฮ้ย อุ้ย โอ้โหแตกเลยผมเพิ่งเล่นครับไม่เก่งมากแบบนี้ผมก็เพิ่งเล่นมาตะกี้เลยครับ <laughs> เฮ้ยน้องเขาเอาจริงละ นี่แน่ ยังสู้อยู่ เฮ้ย เอาว่ะเฮ้ยเริ่มมั่วๆไปได้ว่ะ ต่อเนื่องต่อเนื่อง กระโดดพร้อมกันกระโดดพร้อมกันน้องโนเอาว่ะเฮ้ยเริ่มพลิกกลับมาพี่พลิกกลับมาเว้ย เอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ยจะ นี่แน่ชาร์จ เฮ้ยโหมีฟิง อุ้ยโหโดนเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง นี่แน่เสื้อไปหนึ่งที เฮ้ย เอาว่ากระโดดหลบ เสื้อไปหนึ่งที อุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ยแตกโอ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยโอ้โห ไม่ได้ใช้ ulti เลย วิธี parry ก็เหมือนกับ perfect หลบครับกดให้ตรงจังหวะพอดีอ๋อโอเครับทราบรับทราบ เฮ้ยเราซื้อของก่อนดีกว่าเราอยาก